มันก็เป็นเรื่องของคนที่ชอบการ์ตูน เราชอบไม่เลิกอ่ะ โตแล้วก็ยังชอบอยู่อ่ะคิดว่าจะทำขึ้นมาแล้วก็เอาความคิดที่เคยชอบสมัยหนุ่มๆสมัยยังวัยรุ่นที่ชอบยักษ์อ่ะชอบรู้สึกว่ายักษ์ของไอ้ความเป็นทศกัณฐ์เนี่ยในรามเกียรติ์น่ะ มันน่าสนใจมันมีหลังทางเอเชียดีไซน์เลยที่น่าสนใจมาก มีหัว10 หัวมีแขน20 แขนเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเราจะทำหนังที่เกี่ยวกับตัวละครตัวเนี้ย เราจะสร้างเรื่องยังไงบ้าง ก็เลย ไปคิดถึงคู่ที่เป็นคู่ปรับกันคือหนุมาน ถ้าเราจะเอาสองตัวนี้มาเดินเรื่องใหม่โดยที่ เอาแค่ตัวละครมาแล้วก็เอาเขานิดๆหน่อยๆมาสร้างเรื่องใหม่หมดเลยเนี่ย เราให้มันเป็นหุ่นยนต์ พอตั้งโจทย์ขึ้นมาแล้วมันก็สนุกตรงที่จะคิดอะว่าโลกของหุ่นยนต์จะเป็นโลกยังไงไม่มีต้นไม้ไม่มีผ้า แต่มีแต่หินกับเหล็ก character ของทศกัณฐ์อะ ในที่เรารู้มาในรามายณะหรือรามเกียรติ์เนี่ยคือ เขาไม่มีทางตาย ในวรรณกรรมคือเขาเอาหัวใจไปซ่อนไว้ และเราจะแปลความอันนี้ใหม่ยังไงดี เราเพราะหุ่นไม่มีหัวใจ ผมก็พยายามเอ๊ะว่าทศกัณฐ์ไม่ตายมันควรจะเป็นยังไงก็เป็นส่วนสำคัญที่สุดที่เอามาคิดเอามาทำ ที่ผ่านมาเคยทำพวกละครทำอะไรอย่างนี้นะแล้วก็แต่ว่าทำภาพยนตร์นี่คือทำแค่เป็นโปรดิวเซอร์ มา 2-3 เรื่องแต่เรื่องนี้ลงทำเองกำกับเอง ตัวละครที่ชื่นชอบ ตัวเดียวคงไม่มีนะเพราะว่าทุกตัวเราทำเราเรียกว่าทำคลอดกันขึ้นมาเราสร้างกันขึ้นมาเราก็รักเขาทุกตัวแต่ละตัวก็จะมีบุคลิกที่ไม่เหมือนกันบางตัวก็ มันจะมีความเป็นมนุษย์อยู่อะบางตัวก็เรียกอะไรอะ ฉลาดแกมโกงบางตัวก็ซื่อแต่ทึ่มแต่ว่าอะไรนะเป็นจะโง่หน่อยๆแต่ในลึกๆแล้วพร้อมที่จะร้ายหรือบางตัว ขี้เล่น อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแตกต่างกันไปหรืออย่างตัวบลูคผมก็ชอบนะตัวนักไต่เขาเนี่ยบทน้อยมากเลยเขามาพูดเรื่องไร้สาระพูดอะไรไร้สาระแต่ไอ้คำไร้สาระของเขาเนี่ย มันมีสาระอยู่เราเริ่มต้นที่พอเริ่มรู้เราจะสร้างยักษ์นี่นะเราออกแบบตัวแรกเลยคือตัวเขียว ตัวสีเขียวตัวน้าเขียวตัวทศกัณฐ์เนี่ย ก็ ตัวแรกไม่ยากเพราะว่าเราเรียกอะไรมันมีแบบของฮินดูของโขนไทยแล้วก็เอาทุกอย่างเนี่ยโดยเฉพาะโขนไทยเนี่ยเรามาใช้เยอะมากเลย สีทองของสีเขียวเขี้ยวลายบางอย่าง แล้วเราผสมกับตัวแมลงเป็นป้องอ่ะ มันมีส่วนผสมหลายอย่างมาก ตัวนี้ก็ออกแบบเป็นตัวแรกเลยแต่ตัวที่ออกแบบยากที่สุดคือตัวหนุมานเพราะเราอยากให้เป็นตัว ตัวเจ้าเล่ห์แต่เป็นฮีโร่แล้วพร้อมที่จะเปิ่นแล้วก็เป็นฮีโร่คือพอมันแบบว่ามันเด๋อมากๆเป็นหุ่นกระป๋องอ่ะมันจะเป็นฮีโร่ยากเราเติมคิ้วของโขนเข้าไปอะไรเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยตัวที่ยากที่สุด ครับแล้วก็ค่อยๆออกมาทีละตัวตัวสดายุตัวสนิมหรืออย่างตัว หน้าไต่เขาเงี้ย เราเอาหน้าโน้ตมาวางเลยเราออกแบบมาจากหน้าโน้ตให้เป็นหุ่นยนต์อีกทีหนึ่ง หลายตัวในตัวละครนี้นะเช่นตัวกลุ่มเนี่ย มีส่วนลักษณะของตั๊กบริบูรณ์ ทั้ง character เราเอามาใช้เอาในการออกแบบด้วยไม่อยากเขามาพากย์อย่างเดียวเราอยากให้เขาให้เป็นชีวิตของเขาอะเวลาเขาแสดงมันจะเหมือนมีชีวิตของเขาเองอยู่ในนั้น ก็ชักชวนกันผมเป็นคน ทำงานก็เหมือนพ่อครัว คือ ทำอาหารก็หน้าที่ผมเสร็จแล้วผมอยากทำอาหารที่อร่อยที่มีประโยชน์ แล้วก็ ต้องบอกว่าแอนิเมชันเนี่ยบางที คนบ้านเราอาจจะมอง คงเคยได้ยินใช่ไหมมองว่าเป็นเรื่องของเด็กเช่นการ์ตูนเด็กโตเล่นงานการ์ตูนเด็กอยู่อะไรเงี้ย แต่บางที หลายคนไม่รู้นะว่าในการ์ตูนเด็กเนี่ย มี เป็นยอดวรรณกรรมเยอะมากน้องๆเคยอ่านจะรู้ โอ้การ์ตูนอย่างนี้มันดีมากแม้แต่แอนิเมชันของฝรั่งของญี่ปุ่นหลายเรื่องเนื้อเรื่องลึกซึ้งมาก แล้วก็ผมอยากทำหนังเรื่องนี้ทำแอนิเมชันเรื่องนี้ ให้เป็นความภูมิใจของคนไทยอ่ะ ทำด้วยให้เป็นมาตรฐาน สากล ไม่ดีผมแก้ไม่ดีผมแก้ถึงใช้เวลานานมาก แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดในช่วงเวลานี้ของเครื่องมือของผู้คนที่ทำได้ ครับ ผมพูดเรื่องมิตรภาพกับความรักไปเยอะมากในหนังเรื่องนี้ซ่อนอยู่หลายมุมมากแล้วก็ บอกตรงๆว่าอยากให้คนไทยไปดูเพราะว่าบางทีผมก็รู้สึกนะว่า คนไทยรักกันน้อยลงอ่ะ แล้วก็ คือบางทีผมว่าเรามีอยู่แล้วอะแต่บางทีเราหลงลืมอะไรไปบางอย่างไปครับครับ